มีแต่นอนกับลูกพี่น้อง เมื่อมาฝนตกหนักเลย สบายดี สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อนพี่น้อง ฝนมาบักเหือบักแฮง นอนกับลูก <coughs> ฝนดีดีพี่น้องปีนี้นะ ฝนดีจังเลย พวมนอนขากป้าใบกระบกอ่อนๆ พี่น้อง พวมป่งใหม่ บรรยากาศฝนตกอยู่กับลูกสองคนพี่น้อง <coughs> จักไปไสเบิด ลูกข่อยก็นอน ชื่นมาบาดหนึ่งบาดเดียว เฮาก็เมื่อยว่าสินอนพี่น้อง แน่ๆๆๆ <coughs> ได้เครือกระทกโลกพี่น้อง เครือบักน็อต <coughs> บรรยากาศฝนตกดีดี ฝนตกดีเดือน 6 มาแล้วพี่น้อง ฮอดเดือน 6 แล้ว พอเอาก้าเอามุ้งกันแล้ว ฝนดีคัก บรรยากาศเป็นตานอนเว็นเนาะพี่น้อง โอ้ย <coughs> ຊິຊັກເຄື່ອງກໍບໍ່ມີບ່ອນຕາກ. ຢາກພາຂຶ້ນເບິ່ງບັນຍາກາດຢູ່ເທິງເດ້ພີ່ນ້ອງ. ປະລູກຜູ້ດຽວ ປະລູກນອນຖ້າຜູ້ດຽວເນາະພີ່ນ້ອງ. ຂຶ້ນເບິ່ງບັນຍາກາດຢູ່ເທິງເຮືອນເຮົາ. ຝົນຕົກດີອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ຝົນຕົກແຕ່ຫົວປີຂະໜາດ. ດອກໄມ້ກໍຫ່ຽວໝົດຍອດເມັດແຫຍດຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງດູນີ້ນະນີ້ ບໍ່ເປັນຕາຊິຕິດເດ້ ປູກຍາກແທ້ເດ້. ແນ່ຄືຊື່ນແນ່ແຫຼະ. ບໍ່ໄດ້ດຶງອອກມາໃສ່ຄາພີ້ເນາະ. ໂອ້ຍ ຝົນຕົກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢາກຂຶ້ນມາຢູ່ເຮືອນເຈົ້າຂອງເດ້ ຢາກຂຶ້ນເຮືອນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂຶ້ນມາແລ້ວຄືວ່າຄັກແທ້ວະ. ຖືບບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ເຖິງວ່າໄດ້ເດ້ ຊິມີວາສະໜາໄດ້ຂຶ້ນເຮືອນພີ່ນ້ອງ. ຖືກຂ້າງໝາກອັນ ເບິ່ງມຸມສູງພີ່ນ້ອງ. ຝົນຕົກຢູ່ເຮືອນສູງໆ ແບບສະບາຍໆ. ເມື່ອໄຫຼ່ຈະເຖິງວັນນັ້ນ? ອົດທົນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ອົດທົນຄືຄົນເກັ່ງ. ຫ້ອງນອນພີ່ນ້ອງจ๋າ ເມື່ອໄຫຼ່ດາ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ບັນຍາກາດ ໂອ້ຍ ຄັນໄດ້ຂຶ້ນເຮືອນເຮົານີ້ <coughs> ເຮົາໜຶ້ງເຂົ້າກິນຕ່າງກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຄັນໄດ້ຂຶ້ນເຮືອນ ຄັນໄດ້ຂຶ້ນປຸບແລ້ວເຮົາກະ ກໍອອກໝອກອອກນີ້ນະພີ່ນ້ອງ ຈັກຫ້ອງໜຶ່ງ ກໍໝອກອອກຫ້ອງໜຶ່ງນີ້ ພໍໄດ້ໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳ ຖືວ່າເຮັດກິນຢູ່ພີ້ໂລດໄດ໋. <coughs> ອົດໃຈພີ່ນ້ອງ ອົດໃຈລໍ ຢາກເທພື້ນຂຶ້ນແລ້ວແຫຼະ. ຫາເງິນເດືອນຕາຈ້ອຍກໍບໍ່ພໍໄດ້ເກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນກໍຍັງບໍ່ພໍ ເພາະວ່າ <coughs> ຄ່າຄອງຊີບມັນສູງພີ່ນ້ອງ. ເພາະວ່າເງິນດຳລ້ານ <coughs> ປາຍເນາະ ໃຊ້ເພື່ອຊິເບິດເດືອນ ບັດຜູ້ດຽວຫາບັດນີ້ ບັດເຕີມເງິນເຮົາກໍເບິດໄປແລ້ວສອງສາມແສນແຫຼະ. ບໍ່ກຸ້ມກໍຢ່າພີ່ນ້ອງ ໃຄລື່ນບໍ່ໄດ້ຫາເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກກົດໄລກົດແຊເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເຮົາແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເພື່ອພໍໄດ້ເພີ່ມ ພໍໄດ້ມີລາຍໄດ້ຈາກຢູທູບເລັກໆນ້ອຍໆ ພໍໄດ້ເພີ່ມກັນອີກພີ່ນ້ອງ.
ขอบคุญขอบคุณ FC ทุกท่านพี่น้องที่ซัพพอร์ต ผลักดันเฮามาฮอดจุดนี้ได้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลังพี่น้อง ก็คือหัวหน้าเฮาหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ลืมบุญคุณพี่น้องจ๋า บ่ได้ลืมบุญขอบบุญคุณดอกพี่น้อง ฮักแพงคือเก่า นับถือคือเก่าพี่น้อง จั่งใดก็ตามเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เฮาแหน่เด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ขอบคุญขอบคุณเอื้อยเฮาเนาะพี่น้องเนาะ พี่สาวที่เฮ็ดให้เฮาได้หลังคาพี่น้อง ได้หลังคาเฮือน ก็ขอให้เอื้อยได้เป็นบุญเป็นกุศลเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าทำบุญอันยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งสำหรับเอื้อยเฮาเนาะ ที่เมตตาเฮาพี่น้อง ก็คือสิคิดคักกันแหละพี่น้อง คือสิบ่ได้ไปแล้วแหละ ไปสอนนี่ คันบ่ได้เงิน คิดคักแหละพี่น้องเอ้ย สิออกมาหาปลูกผักปลูกหญ้า ถ่ายของถ่ายคลิป อยู่นำเฮือนนำซาน เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าพี่น้อง <coughs> ก็เฮ็ดยูทูบนี่แหละเนาะพี่น้อง บัดนี้เป็นหลัก จั่งใดก็ฝากชมฝากเชียร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เด้อพี่น้องเด้อ ชีวิตพลิกผันเนาะพี่น้องเนาะ บ่ติแหละ ไผก็มีรายจ่าย เฮ็ดเวียกบ่มีเงินเดือนมันก็ ไผก็ต้องกินต้องใช้คือเว้าแหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุญขอบคุณ FC ทุกท่านแหละพี่น้องที่เข้าใจเนาะ เฮาก็อดทนมาหลายปีเติบแล้วพี่น้อง บ่แม่นน้อยๆ ใด อดทน คิดว่าสิได้ คิดว่าสิได้ ปีใดก็ว่าสิได้ ปีใดก็ว่าสิได้ ก็บ่ได้พี่น้อง FC เพิ่นก็ถามมาว่ามีสอบบรรจุบ่ มี แต่ก็คือเว้าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย บ่อยากเว้าหลาย มีก็แฮ่งเต็กช่วงโควิดมา 2-3 ปีนี่แฮ่งเต็กบ่ได้ไปเสังซ้ำ บ่ได้ไปสอบซ้ำพี่น้องเอ้ย ลูกสิตื่นแล้วบ่จัก ขึ้นมาบักเหิงเติบเลย ลูกก็นอนบักเหิงหั้นใดพี่น้อง ชมบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายคลิปให้จบคลิปก่อนพี่น้อง ก่อนลงหาลูกเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง ก็อันนี้ก็ยังสิเสียหญ้าอยู่ดอกพี่น้อง ยังบ่ปามันขึ้นฮกแบบนี้ดอก เฮาสิทำความสะอาดอยู่ แต่ก็ยังบ่ค่อยมีเวลาหั้นแหละพี่น้อง เฮาสิเสียออก บ่ให้มันมีหญ้า บ่ให้มันมีป่านี่ สิเสียออกแล้วก็หาเครื่องปลูกมาปลูก หากคือว่าแหละ ยามนี้มันยังปลูกบ่ได้ดอกพี่น้อง เพราะว่ามันน้ำซำ มันน้ำซำมันแถวนี้นะ เฮาต้องเสียหญ้าออกให้มันแปนซื่อๆ ชมบรรยากาศรอบๆ บ้านพี่น้อง <coughs> ถ้าได้ขึ้นเฮือนกะ <coughs> ความหวังกะเฮ็ดเตียงอันหนึ่ง พอได้มาตั้งบ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้อง แล้วกะเอาสังกะสีมาเกาะมุงออก พอได้เฮ็ดตั้งบ่อนเฮ็ดเตาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเล็กๆน้อยๆ แล้วกะปีหน้าพี่น้อง คือสิได้แยกครัวสำหรับน้องสาวเฮา เฮากะเบิ่งๆไปก่อนพี่น้อง เฮากะพอสิได้ซื้อข้าวกินไผกินมันแล้ว เขาก็สิได้เฮ็ดนา เฮาก็บ่ได้เฮ็ดนาพี่น้อง ก็รอลุ้นไปนำกันหั้นแหละพี่น้อง เป็นจั่งใดกะเนาะ อนาคตเนาะพี่น้อง ไผกะส่องบ่เห็น เว้าไปก่อนก็บ่ได้ มีแต่ถ้าเบิ่งและรอติดตามไปนำกันพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งเก่า ผู้ที่ FC คนเก่าและ FC คนใหม่ที่เข้ามาเบิ่งมาชมพี่น้อง ก็ฝากเป็นแฮงเชียร์แฮงใจให้แหน่พี่น้องเอ้ย ก็ขอบคุญขอบคุณล่วงหน้าพี่น้อง มาฮอดนี้เฮาก็สิได้อำลาพาจากพี่น้อง เดี๋ยวลงไปหาลูกก่อน ย้านลูกตื่นเนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ คงจะบ่ว่ากันเนาะพี่น้อง คนเฮามันก็มีการผิดพลาดกันได้เนาะพี่น้องเนาะ มีแต่ผิดแหน่ถูกแหน่ก็ให้อภัยกันไปนำพี่น้อง มันจั่งอยู่นำกันได้ <coughs> ขอบคุญขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมนะพี่น้อง พ้อหลายสายยาวพี่น้อง บ๊ายบาย